อ่าสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกับคุณครูจูนอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ ในครั้งที่แล้วนะคะคุณครูก็ได้สอนเกี่ยวกับการบวกที่มีหลากหลายเทคนิคนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาการบวกโดยใช้วิธีของการกระจาย รูปแบบของตาราง หรืออ่าเป็นวิธีทางลัดนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เรารู้ว่าตัวนี้กับตัวนี้บวกกันแล้วมันหาคำตอบได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย อ่ะ การบวกตามแนวนอนโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะอ่ะมาดูเลย ส่วนย่อยกับส่วนรวมเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ตั้งโจทย์เลยค่ะสองร้อยสิบสี่บวกสามนะคะ มาดูสิคะว่ามันจะหาแบบส่วนย่อยแล้วก็ส่วนรวมยังไงนะคะะมาดูเลย วิธีการก็คือเราก็ต้องแยก แยกแบ่งส่วนออกมาก่อนนั่นเองนะคะ แบ่งส่วนจากสองร้อยสิบสี่เป็นสองร้อยสิบ นะคะ จากนั้นก็แยกออกมาอีกเป็น สี่นะคะ จากสองร้อยสิบสี่น่ะมันแยกออกมา เป็นส่วนย่อยแล้วก็ส่วนรวมก็คือแยกออกมาจากสองร้อยสิบสี่ก็คือสองร้อยสิบกับสี่นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็เอาสามไปบวกกับสี่นั่นเองนะคะสามบวกสี่ ได้เท่ากับ อ่ะวิธีการก็คือเราเอาสี่ไปบวกสามเท่ากับเจ็ดนะคะสองร้อยสิบบวกเจ็ดเท่ากับสองร้อยสิบเจ็ดนะคะ จะได้ว่าสองร้อยสิบสี่บวกสามเท่ากับสองร้อยสิบเจ็ดนั่นเองนะคะอ่ะ นักเรียนนะดูดีๆนะ ถ้า โจทย์นะคะ เป็นจำนวนที่ อยู่ในหลักร้อย แล้วมันบวกกับจำนวนที่อยู่ในหลักหน่วย วิธีการที่เราจะต้องแบ่งส่วนย่อยแล้วก็ส่วนรวมให้นักเรียนดูที่โจทย์ก่อน ถ้ามันเป็นอย่างนี้ ถ้าหลักร้อยบวกกับหลักหน่วย ให้หนูแยกหลักร้อยออกมา หลักหน่วยแยกมาทีหลังเข้าใจไหมคะ คือจำนวนข้างหลังเนี่ยคือคือมันจะต้องเท่ากัน อ่าเนาะถ้าข้างหลังมันเป็นหนูหลักหน่วย หนูก็ต้องแยกหลักหน่วยออกมาจากหลักร้อยออกมาอีกทีหนึ่งเข้าใจยังอ่าอย่างนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง อ่ะคราวนี้เป็นสองร้อยสิบสี่บวกสามสิบอ่ะเมื่อกี้ครูจูนบอกเทคนิคแล้วนะคะสองร้อยสิบสี่บวกสามสิบอ่ะแยกออกมาเลย สองร้อยสิบสี่ มันเป็นหลักอะไร หลักร้อย แล้ว สามสิบ มันอยู่ใน จำนวนที่เป็นหลักสิบใช่ไหม หลักสิบ วิธีการแยกเราก็ต้องแยกจากหลักร้อยออกมา แยกหลักร้อยออกมานะคะ แล้วก็ค่อยแยกหลักสิบออกมาให้มันเท่ากันกับสามสิบ ถูกต้องไหมอ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู แยก สองร้อยสิบสี่ เป็น แยกหลักสิบออกนะ เพราะว่าหลักสิบต้องเอามาบวกกับหลักสิบ เข้าใจไหมคะอ่ะ แยกออกมา สอง ร้อยสี่ เห็นไหมคะว่าครูจูนจะแยกหลักสิบออกมานะคะ แยกหลักสิบออกมา ให้มันมาบวกกับ เฮ้ เห็นไหมคะ ให้มันมาบวกกับสิบที่อยู่ทางฝั่งนี้ เห็นไหมคะ เอาสิบบวกสามสิบ อ่า ดู เห็นไหมคะ เข้าใจยัง คราวนี้เราก็เอาสิบไปบวกกับสามสิบ ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบ นะ แล้วคราวนี้เราก็เริ่มเอาหลักร้อย สองร้อยสี่บวกสี่สิบ เท่ากับสองร้อยสี่สิบสี่ อย่างนี้เป็นต้น ดูง่ายๆเลย หนูดูโจทย์ก่อน หนูดูโจทย์ข้างหลังก่อน ถ้าเลขข้างหลังที่มันเป็นตัวบวกข้างหลังเนี่ย มันเป็นหลักหน่วย หนูก็ต้องแยกหลักหน่วยออกมาจาก หลักร้อย ถ้าเลขข้างหลังมันเป็นหลักสิบ มันจะเป็นจำนวนสิบ ให้หนูแยก หลักสิบออกมาจากหลักร้อยและเอามาบวกกันนะคะ ไม่ยาก อ่ะ มาอีกหนึ่งตัวอย่าง อ่ะ คราวนี้เป็นหลักร้อยกับหลักร้อยบ้าง หลักร้อยกับหลักร้อย อ่ะ ไม่ยาก อ่ะ มาดู วิธีการ แยก สองร้อยสิบสี่ ออกมานะคะ สองร้อยสิบสี่ อ้าว ครูจูนทำไมมันถึงแยกแค่สิบสี่ เพราะว่าอะไร เพราะไอตัวข้างหลัง สามร้อย เนี่ย มันอยู่ในหลักร้อยเหมือนกัน ฉะนั้นตัวที่หนูต้องแยกออกมาก่อนเลยก็คือ เป็นจำนวนที่ไม่ใช่ จำนวนหลักร้อย เข้าใจไหม อ่ะ เราก็ต้องแยก สิบสี่ ออกมาใช่ไหม เพราะว่า สองร้อย มันก็ต้องไปบวกกับ สามร้อย อ่ะ เห็นไหม สามร้อย ต้องบวกกับสาม สามร้อย ต้องบวกกับ สองร้อย นะ วิธีการแยกเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือเอา สองร้อย บวก สามร้อย เท่ากับ ห้าร้อย แล้วก็เอา สิบสี่ มาบวกกับ ห้าร้อย เท่ากับ ห้าร้อยสิบสี่ นะคะ วิธีการหนูดูตัวเลขข้างหน้าก่อนเลย ดูโจทย์ข้างหน้าเลย ถ้าโจทย์ บอกว่าให้เราหา สองร้อยสิบสี่ บวก สาม นั่นหมายความว่าหนูต้องแยก หลักหน่วยมาบวกกับหลักหน่วยข้างหลังที่มันมีค่าประจำหลักที่เท่ากันนั่นเองนะคะ ต้องดูดีๆเนาะ อ่ะ คราวนี้มาดูต่อเลย เสร็จแล้วคราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยนะคะ อ่า คราวนี้ มันเป็นการบวกที่มีจำนวนทั้งหมด สาม จำนวนนะคะ สาม จำนวนนั่นก็หมายความว่า สามร้อยห้าสิบสี่ บวก สองร้อยสี่สิบหก บวก สองร้อยยี่สิบห้า เราจะต้องใช้วิธีการไหนนะคะ วิธีการมีทั้งหมดอยู่ สาม วิธีนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ให้ครูจูนด้วย เวลาที่ครูจูนให้แสดงวิธีทำนะคะ อ่า มาดูต่อ วิธีที่หนึ่ง ก็คือการที่เราต้องบวกจำนวนคู่แรกก่อน พอเราได้จำนวนคู่แรกแล้ว เราก็ค่อยเอาคำตอบของจำนวนคู่แรกนั้นไปบวกกับจำนวนที่สาม แบบนี้นะคะ อ่า ต่อไป วิธีการที่สองก็คือการบวกจำนวนคู่หลังเลือกเอาเลย บวกจะบวกข้างหน้าหรือบวกข้างหลัง ถ้าบวกข้างหลังก็บวกบวกจำนวนข้างหลังก่อน หาคำตอบของจำนวนข้างหลังก่อน แล้วก็เอามาบวกกับจำนวน ที่สามที่อยู่ข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ยาก ต่อไปวิธีที่สามก็คือการบวกจำนวน แรกกับจำนวนหลังก่อนนะคะ ก็คือเอา สามร้อยห้าสิบสี่ บวกกับ สองร้อยยี่สิบห้า บวกได้คำตอบเสร็จแล้วก็เอาคำตอบ มาบวกกับจำนวน ที่อยู่ตรงกลางอย่างนี้นะคะ วิธีการที่ครูจูนอยากจะแนะนำเลยก็คือครูจูนอยากจะให้เราบวกจำนวนคู่แรกก่อน เพราะว่ามันจะหาคำตอบได้ง่ายกว่านะคะ เราเห็นโจทย์อย่างนี้เลย แล้วก็เอา สามร้อยห้าสิบสี่ ตั้งบวกด้วย สองร้อยสี่สิบหก พอเราได้คำตอบตรงนี้แล้ว เราก็เอาคำตอบตรงนี้ไปบวกกับจำนวนที่สามนะคะ มันจะง่ายกว่าเนาะ ทำให้มันเป็นขั้นตอน แต่เราแค่รู้ไว้ว่าวิธีการนั้นมันมีอยู่สามวิธีนะคะ อย่างนี้เนาะ อ่า อ่า เสร็จแล้ว อ่ะคราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ก็คือการหาผลบวกนะคะ เพื่อให้หาผลบวกได้รวดเร็ว เราจะเลือกบวกจำนวนคู่แรกก่อน เห็นไหมที่ครูจูนบอกต้องบวกคู่แรกก่อนนะคะ เพราะจำนวนในหลักหน่วยบวกกันได้สิบนะคะอ่ะมาดูอ่ะวิธีการตั้งเลยนะคะ เราก็เอาคู่แรก คู่แรกมาบวกกันก่อนใช่ไหมลูก คู่แรกก็คือเอาสามร้อยห้าสิบสี่บวกสองร้อย สี่สิบหก นะคะ คู่นี้เอามาตั้งเลยอ่าสามร้อยห้าสิบสี่บวกสองร้อยสี่สิบหกได้เท่ากับหกร้อยจากนั้นเราก็เอาคำตอบมาใส่ไว้รอ แล้วก็เอาหกร้อยมาบวกกับอะไรยังไม่มีคำตอบตรงนี้เลยก็คือจำนวนที่สามใช่ไหมคะก็เอามาบวกกับจำนวนที่สามนะคะก็คือเอาหกร้อยมาบวกกับสองร้อยยี่สิบห้าเท่ากับ แปดร้อยยี่สิบห้าคำตอบในข้อนี้ก็คือแปดร้อยยี่สิบห้านะคะจำไว้เลยนะคะวิธีการหานะคะก็คือเราต้องบวกคู่แรกก่อนบวกคู่แรกได้คำตอบพอได้คำตอบเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอามาบวกกับคู่ข้างหลังไม่ใช่คู่ข้างหลังก็คือจำนวนที่อยู่ข้างหลังสุดท้ายเลยนะคะเพื่อที่เราจะได้คำตอบในข้อนี้นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ดูวิดีโอการสอนของครูจูนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้เราทดลองทำนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจนะคะจะได้ทำได้นะลูกนะเพราะว่าเราไม่ได้เรียนด้วยกันอยู่ในห้องเรียนแล้วนะคะก็ตอนนี้นักเรียนก็ ค่อยๆฝึกฝนไปนะคะคุณครูอาจจะพูดผิดหรือว่าจะอธิบายเร็วเกินไปนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวมีอะไรก็ทักมาถามคุณครูได้ในไลน์ตลอดเลยนะคะขอบคุณค่ะ